ขอเสียงชาวระเบียงเคียงน้ำหน่อยจ้า สาขาหนึ่งมายังคะ สาขาหนึ่งขอเสียงหน่อย ระเบียงสาขาสองขอเสียงเลยค่ะ โรงหมูขอเสียงหน่อย โอเคแสดงว่า ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยค่ะ อ้าวทำไมเจ้าภาพเสียงเบามาก เจ้าภาพขาขอเสียงหน่อยค่ะ เจ้าภาพไม่ส่งเสียงเลย ไม่เป็นไร พี่เป็นเจ้าภาพเองงานนี้ อันดับแรกเนาะวันนี้เป็นวันเลี้ยงปีใหม่พนักงานระเบียงเคียงน้ำทุกคนนะคะในเครือของสุวรรณกรุ๊ป
คิดนานไหมเนี่ย
น่าจะใช่สุวรรณกรุ๊ปเนาะหมูสุวรรณแล้วก็ระเบียงเคียงน้ำนะคะ
ทุ่มทุนมากเลย ระเบียงเคียงน้ำเนี่ย ทุ่มทุนมาก
ถือโอกาสเป็นการฉลองขอบคุณ
ลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย
พี่ๆน้องๆทุกคนที่มา ทำงานด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดระยะเวลา 1 ปี
กะว่าเอา 5,000ใช่ไหม
1 ปีผ่านอะไรมาเยอะวันนี้เจ๊เบนกับเฮียออสจัดเต็มให้กับพนักงานนะคะ
กะมาว่าพันคุ้มทุนมาก เอาเนี่ยมาทำไมเนี่ย
พี่จะบอกกำหนดการอย่างคร่าวๆวันนี้เรามีพระเอกลิเกมาพระเอกลิเกจะมาทำอะไรคะ
อันนี้อะไรเนี่ย ตำก๋วยเตี๋ยว
มาร้องเพลงให้ฟังครับวันนี้มาร้องเพลงให้ฟังนะครับแล้วก็มีแดนเซอร์ด้วยนะครับ
โอ้ โห นี่แต่งเสิร์ฟแบบนี้ไหมวันเนี้ย
เดี๋ยวจะโชว์การเต้นให้แล้วก็การร้องเพลงนะครับ
ฮะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะมีการแสดงพิเศษนะคะจากชาวระเบียงสองเนื่องในเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ กำหนดการของพี่ก็คือกล่าวเปิดงานนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะมีการแสดง วันนี้เจ๊เบนกับเฮียออสเอาของรางวัลมาให้ ของรางวัลนี้ มีทั้งหมด24รางวัลจากเจ๊กับเฮีย จากเจ๊กับเฮียนะคะ24รางวัล จะให้จับฉลากทุกคนมีส่วนร่วมมีสิทธิ์ได้ทุกคน แต่วันนี้เราจะดำเนินการให้มันรัดกุมเพื่อจะได้สนุกสนานกันนะคะพอจับฉลากอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นความบันเทิงเลย
สวยสวยสวยมาก
เพื่อจะได้รวบรัดพิธีเพราะว่าพวกเรามีเวลาน้อยเนาะ โอเคนะคะถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวขอเชิญ เจ๊เบนค่ะ หรือเฮียออสหรือพี่แป๊ะ กล่าวเปิดงานนิดนึงค่ะขอเรียนเชิญด้วยค่ะ ทุกคนขอเสียงปรบมือให้เจ๊เบนหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่แป๊ะด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เฮียออสหน่อย พนักงานหลายคนบอกว่าทำงานตั้งนานไม่รู้จักเฮียออสเลย เฮียเร็ว มาปรากฏตัวหน่อย เดินอ้อมเดินอ้อม วันนี้รถแห่เราจากที่ไหนคะ โอ้ช่วงอาณาจักรบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์นี่มีแต่คนสวยๆนะ ใช่ใช่ต้องเต้นข้างล่างค่ะ ทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราด้วยค่ะ ตกลงมาสองคนเฮียออสไม่มาเดี๋ยวขอเชิญพี่แป๊ะเนื่องจากอาวุโสเนาะให้พี่แป๊ะกล่าวเปิดงานก่อนค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับกับ น้องๆระเบียงเคียงน้ำ1 2แล้วก็ ลงหมู วันนี้ก็ บอสใหญ่ จัดเต็ม นะครับก็ขอให้ ทุกคนมีความสุข และทุกคนได้ช่วยระเบียงเคียงน้ำมา1 ปีเต็มจนเรามีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น ตอนนี้เราติดอันดับ1ใน5ของจังหวัดแล้ว นะครับ แล้วก็เราจะพยายามทำให้ดีขึ้นแล้วก็สวัสดิการน้องๆก็จะดีขึ้นตามมาด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเพราะเราพูดกันทุกปี เราอวยพรทุกปีปีนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนสนุกสนานรวมทั้งดูผู้บริหารนี่เป็นตัวอย่างสนุกอยู่คนเดียว
เราต้องจัดเต็มเป็นผู้
เราจัดเต็ม นะครับก็ ขอถือโอกาสเปิดงาน ระเบียงเคียงน้ำ1 2เลยปีใหม่นะครับ พระสุวรรณด้วย โอเค ถ้างั้นก็ เริ่มเลยบรรเลง ฮะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับพี่แป๊ะด้วยค่ะ เจ๊จะอวยพรปีใหม่อะไรไหมคะอ๋อเจ๊เป็นไม่อวยพรใดๆเจ๊เป็นมีคำแค่สั้นๆ love love ทุกคนค่ะ โอเค มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เตรียมพบกับการแสดงพิเศษจาก สมาคม สาวสวย ก้นดินระเบิดระเบียงสองเชิญพบได้เลยจ้า อ๋อเดี๋ยวนะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค อนุญาตให้ คุยกับเราได้ วันนี้เราเป็นสาวน้อยจากเงือกใต้สมุทร แต่บางคนก็บอกว่าเราเป็นงูเหลือม งูเหลือมอะไรจะสวยขนาดนี้เนาะ อันไหนที่ทำให้พี่ๆน้องๆมีความสุขได้บีเวอร์ยินดีรับใช้ทุกคนนะคะ อันนี้ชวนคุยคั่นเวลาการแสดงมีความผิดพลาดใช่เวลามาจับมือก็ต้องให้ทิปด้วยดิ ไม่เห็นมีใครให้ทิปให้กำลังใจเราเลย เจ้าภาพขา เจ้าภาพ พิธีกรเต็มที่มากเลยอ่ะ พร้อม โอเคค่ะไม่เสียเวลาเห็นบีเวอร์เบื่อแล้วเดี๋ยวพบกับการแสดงได้เลยค่ะ
นับเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับ สิ่งที่ท่านไม่เคยได้พบ และไม่เคยได้เห็น ที่ไหนมาก่อน ที่นี่และที่เดียว สนับสนุนโดยเฮียธนงศักดิ์คูณเต็มทรัพย์ ระเบียงเคียงน้ำสอง ขอท่านพบกับ โชว์ช้างน้อยหลั่นล้าได้ณบัดนาวขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า กลับมาทำไมใช่ไม่รู้ สวัสดีครับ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  นานวลน้องไม่ต้องกลับมา วันจะไปไม่ลา มีหน้าไปกับลูกเมืองหลวงเกี่ยวกำลังนั่งน้ำตาลูก ใจสวม พวกลูก ขาด ไม่มาเดือนเก้า สบาย ผมจะได้ก็ทิ้งไปไงเจ้าถึงเดินหนักเศร้าหมดอา นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันจะน่าสงสารฉันนี่โอ๊ยทำเป็นเศร้าให้เราเอากันน้ำตาผมไหลใครก็รู้ หาคนหน้าดีกว่าคนสวย ร่ำรวยก็อาจจะมี ปีนี้ไม่มีความหมาย ถึงดวงใจจะเป็นของฟรีแต่ใจสุดซึ้งพี่คิดถึงพี่ขอให้พี่โชคดีโชคดีนะไม่ว่า เอาเสียงของหมูเลยจ้า มาไม่เอานานนวลน้องไม่ต้องกลับมา วันจะไปไม่ลา มีหน้าไปกับหนุ่มเมืองนอกคิดถึงต้องหลังนั่งน้ำตาลูก ใจห่วงพุ่มพวงดวงทิ้งคนข้าง ไปเมื่อเดือนเก้าจะส่งตากลับมา ฉันก็ว่าจะทิ้ง เป็นหนักเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคนหายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคน